ใครมี อะไรจะถวายก็นำมาถวาย การปฏิบัติของเราก็สิ้นสุดลง ในระยะเวลา4 คืน 5 วัน ในช่วง วัน สงกรานต์เนี่ยเรา จัดปฏิบัติธรรมกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายปี สมัยก่อนตอนที่ยังไม่ได้สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม ตอนนั้น พาคณะผู้ปฏิบัติ ไปปฏิบัติบนยอดเขาคิชฌกูฏ วันที่ 12 กลางคืนเนี่ยเราเดินทางมาจากกรุงเทพนะจาก อภิธรรมโชติกวิทยาลัย แล้วก็วันที่ 13เนี่ยเราก็เดินทางขึ้นเขา แล้วก็จะไปอยู่บนเขาเนี่ย 4-5 วัน ที่ไปเขาคิชฌกูฏก็เพราะว่า บนเขาคิชฌกูฏเนี่ยอากาศเย็น เย็นจนถึงกับหนาวข้างล่างนี่ร้อนข้างบนเย็น ก็เลยไปหลบร้อน ไปนั่งสมาธิ ไป ถือโอกาสพักผ่อนด้วยนั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิกัน ติดต่อกันอยู่หลายปี จากนั้นเราก็เริ่มมาสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม มาสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมปี2 ปีแรกก็ยังขึ้นเขาคิชฌกูฏอยู่ พอระยะหลังๆเนี่ยขึ้นเขาไม่ไหว เนื่องจากสมาชิกมากขึ้น สมัยก่อนรถตู้แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นรถบัส1 คัน แล้วก็จากรถบัส1 คันเป็นรถบัส2 คัน3 คัน ไปกันจำนวนเยอะๆ เป็นมีปัญหาเรื่องกับ การขนเสบียงขึ้นเขาเนี่ยลำบาก บางปีก็มีลูกหาบมีเจ้าหน้าที่ บางปีก็ไม่มีลูกหาบ ก็ขนกันทุลักทุเล <coughs> ก็เลยย้ายมาปฏิบัติกันที่นี่นะ แล้วเราก็ปฏิบัติติดต่อกันมาตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้นะ ก็ไม่ได้ไป บนเขาคิชฌกูฏอีกเลย คิดว่าอยู่ที่นี่ การปฏิบัติสัปปายะกว่า ได้ประโยชน์มากกว่า ทางด้านจิตใจ ทางด้านการกระทำความเพียรเราเพียรกันได้มากกว่ามีเวลามากกว่า แล้วก็ไม่ต้อง เหนื่อยมากจนเกินไป ก็เลย มาปฏิบัติในสถานที่นี้ มาใหม่ๆนะปฏิบัติที่นี่ใหม่ๆ ก็ ศาลาหลังนี้ก็ยังไม่มีนะ มีอาคารหลังเล็กๆห้องด้านหลังนะ เป็นอาคารหลังเล็ก ทำครั้งแรกตอนนั้นยังช่วงใช้รถตู้ มาปฏิบัติกันและอยู่ต่อมาก็มาสร้างอาคารหลังที่สอบอารมณ์เนี่ย ก็เริ่มมีผู้มาปฏิบัติ และจากนั้นคนก็มากขึ้นมากขึ้นเราก็เลยมาสร้างอาคารหลังใหญ่ พอสร้างอาคารหลังใหญ่นี้เสร็จก็ จัดปฏิบัติกันที่นี่ <coughs> แล้วที่ศูนย์ก็มีคอร์สปฏิบัติธรรมกัน <coughs> ตลอดทั้งปีนะ มี ปฏิบัติเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็2 ครั้งถึง3 ครั้งนะ แล้วก็มีคอร์สพิเศษ พอเราสร้างหลังนี้เสร็จ ก็ไปสร้างอีกหลังหนึ่งหลังอาคาร40 ห้องที่ท่านหลายท่านไปพักที่นั่นนะ ไปพักที่นั่น แล้วก็พอมีอาคาร40 ห้องก็จัดคอร์สพิเศษ8 คืน 8 วันเต็มนะเป็นคอร์สเข้มข้น <coughs> ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ของทุกๆเดือน ก็จะมีปฏิบัติคอร์สเข้ม ที่ อาคารหลังใหม่โน้นนะ แล้วก็ มีคอร์สพิเศษอีกคอร์สหนึ่งนะ <coughs> เป็นคอร์สสำหรับเยาวชน คอร์สครอบครัวอบอุ่น มาปฏิบัติ พ่อแม่ลูก โดย แยก ลูกๆมาปฏิบัติที่ศาลาหลังนี้นะและพ่อแม่ก็ปฏิบัติอยู่ที่อาคาร40 ห้องนะ โดย ตารางการปฏิบัติ ตี 5พ่อแม่ก็พาลูกๆมาส่งที่อาคารหลังนี้ แล้วก็ พ่อแม่ก็กลับไปปฏิบัติที่อาคารหลังโน้น แล้วก็ไม่ได้พบหน้ากันพ่อแม่ลูกตอนกลางวัน พอตอน สองทุ่มครึ่ง นะ พ่อแม่ก็เดินทางมารับลูกๆกลับไปอาบน้ำอาบท่านอนพักผ่อนร่วมกัน ทำให้ครอบครัวอยู่ใกล้ชิดกันเรียกว่าครอบครัวอบอุ่นนะ จัดมาได้หลายปีเหมือนกัน แล้วก็ มา เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย วิกฤตโควิดคอร์สต่างๆก็หายไป ก็ไม่ได้จัดนะทั้ง คอร์สทั่วไปคอร์สพิเศษ คอร์สวันสงกรานต์อะไรต่างๆเนี่ยหายไปหมด เพิ่งมาเริ่มเอาปีนี้นี่แหละปีนี้ก็เริ่มตอนช่วง เดือน 12เนี่ยเดือน 12เนี่ยเราเริ่มปฏิบัตินะ จัดคอร์ส วันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 5นะวันที่ 5 ธันวาคม <coughs> แล้วก็ มีคอร์สมาเรื่อยๆมีคอร์ส เข้ม แต่ย้ายมาจัดที่อาคารหลังนี้ เพราะว่าอาคารหลังนี้เป็นอาคารเปิด แล้วก็สามารถจัด ระเบียบ ให้ทุกท่านเนี่ยปลอดภัยคืออยู่ห่างกันได้นะ แล้วก็ไม่รับคนมากจนเกินไป ที่มีมากก็คือคอร์สเนี้ยนะ คอร์สนี้ก็ ประมาณ 60-70 ท่านนะ ตอนอยู่กันครบทั้งหมดก็ 60-70 ท่าน <coughs> ตอนนี้ก็เหลือไม่ครบ 70 แล้ว กลับไปกันหลายท่านนะ ก็ เริ่มจัดได้นะ แต่ก็สัญญาณไม่ค่อยดีก็เริ่มมาอีกนะก็คือ โควิดระลอกใหม่เนี่ย มีการสูญเสียชีวิตกันพอสมควรนะ ทางรัฐบาลก็จะดูช่วง หลังจากสงกรานต์เนี่ยว่ายอด การติดยอดการเสียชีวิต พุ่งขึ้นเป็นจำนวนเท่าไหร่นะ ก็คือถึงมองดูไม่ค่อยร้ายแรง แต่ก็ไม่ปลอดภัยนะ ก็ยังมีอันตรายอยู่ ถ้ามันลักษณะนี้เนี่ยเราก็สามารถปฏิบัติกันได้นะ มาปฏิบัติกันได้ วันนี้ก็ จะมีการสรงน้ำพระนะ แต่ทางราชการเนี่ยเขาไม่ให้เล่นน้ำสงกรานต์ไม่ให้สาดน้ำนะ ก็ของเราก็สรงน้ำพระพุทธรูปอย่างเดียวนะ การ รดน้ำ สรงน้ำพระสงฆ์ก็คงที่จะไม่เหมาะสมเท่าที่ควรนะถ้าเกี่ยวกับระเบียบทางราชการ เราก็ปฏิบัติตามระเบียบราชการนะเดี๋ยวก็ รับประทานอาหารเสร็จเนี่ยเราก็มาสรงน้ำ พระพุทธรูปกันเป็นประเพณี ของ สงกรานต์นะ ที่เราทำกัน สืบต่อมา วันสงกรานต์ก็เป็นการ สรงน้ำพระรดน้ำดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่ขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ ลูกๆก็ซื้อของ ไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะ มีของติดไม้ติดมือพวกเสื้อผ้าที่ท่านชอบขนมที่ท่านชอบเนี่ยนะ ซื้อไปฝากท่าน แล้วก็รดน้ำท่านท่านก็จะให้ศีลให้พร ให้ลูกๆนั้นเนี่ยอายุมั่นขวัญยืนนะ แล้วก็ มี ชีวิตที่ดี มีชีวิตที่ ไม่ตกต่ำ เจริญรุ่งเรืองนี่เป็นการให้ศีลให้พรจาก พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เราไป รดน้ำ ขอพรท่านนะ แล้วก็เป็นการ มอบ ของเล็กน้อยอันเป็นน้ำใจ ที่แสดงออกว่าเรารักท่านเนี่ยนะ ให้ท่านสบายอกสบายใจ นี่คือประเพณี ของเราก็ วันสำคัญก็มาปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิ หลังจากการเดินจงกรมนั่งสมาธิกลับไปบ้านแล้วเนี่ยเราก็ควรซื้อนะ อะไรติดไม้ติดมือริมทางเนี่ยสักหน่อยหนึ่ง พวกผลไม้พวกอาหารขนมอะไรต่างๆเนี่ยไปฝากท่านหน่อยหนึ่ง สิ่งใดที่พ่อแม่ท่านชอบ ก็เอาไปฝากท่านนะ แล้วก็ ไปรดน้ำท่านหน่อยหนึ่งนะ รดน้ำที่มือท่านนะ แล้วก็ขอศีลขอพรนี่เป็นประเพณีของคนไทยล่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาทุกท่านนะที่ได้ตั้งจิตตั้งใจปฏิบัติดีมาโดยตลอด ในคราวครั้งนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะ สำหรับ ทุกท่านที่ ต้องการมาปฏิบัตินะ ถึงไม่มีคอร์สก็มาได้นะ บนธรรมศาลาตรงนี้จะมีพระลงสวดมนต์ทำวัดเดินจงกรมนั่งสมาธินะ แล้วก็มีญาติโยมมาปฏิบัติคนสองคนสามคนอยู่ตลอดนะ ตลอดทั้งปีเพราะว่าถึงจะมีโควิดเรามากันน้อยๆก็ไม่เกิดอันตรายอะไร ก็สามารถมาปฏิบัติกันได้นะ มา เดินจงกรมนั่งสมาธินะ ถ้า ว่างช่วงไหนก็มาได้เลยนะ แจ้งมาหน่อยก็ดีนะทางเจ้าหน้าที่จะจัด ที่พักให้ที่พักมีเยอะนะที่พักไม่ขาด ห้องพัก ของเราเนี่ยถ้าจัดทั้งหมดพักเดียวเนี่ยจะได้ถึง100ท่านนะ หมดทุกห้องเลยเนี่ยได้ถึง100แต่ตอนนี้อาคารเนี่ยมันชำรุดไปหลายหลัง ฝนมันตกหนักลมแรงนะและต้นไม้มันโค่นมาทับอาคารเนี่ย 2-3 หลังเนี่ยหลังคาพัง ฝนมันก็รั่วฝ้าภายในก็ชำรุดร่วง ก็อยู่ในช่วงที่จะต้องซ่อมแซมนะ ช่วงนี้ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมก็ ค่อยๆซ่อมนะ ก็ ซ่อมเฉพาะภายในนี้ก่อนภายในอาคารหลังใหญ่เนี่ย ตอนนี้มาจัดคอร์สเข้มมาจัดที่นี่นะ ยังไม่ได้ใช้อาคารหลังโน้น คอร์สเข้มก็จะรับประมาณ 20-25 ท่านนะพลังนั้น <coughs> ก็เลยมาเน้นซ่อมอาคารหลังนี้ให้สมบูรณ์ก่อน ซ่อมอาคารหลังนี้สมบูรณ์เสร็จก็จะค่อยๆขยายออกไปซ่อมด้านนอกนะ ก็เป็นงานซ่อมบำรุงจากนี้ไปก็จะต้องซ่อมบำรุงกันตลอดนะ พอซ่อมบำรุงเสร็จผู้มาประพฤติปฏิบัติก็ได้รับความสะดวกได้รับความสัปปายะนะ ในการมาปฏิบัติ นั้นทุกท่านที่ได้ฝึก อบรม การปฏิบัติพอมีความเข้าใจแล้ว อย่าทิ้งนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะ นำไปปฏิบัติต่อที่บ้านทุกวันทุกวัน แล้วก็ในชีวิตประจำวัน ให้เราทำงาน เหมือนกับการดูลมหายใจเข้าออก พอจิตคิดมองจิตด้วยเนี่ยทำแบบนี้มันก็จะเป็นการยกระดับการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เอาการทำงานเนี่ยใจจดจ่ออยู่กับการทำงานเหมือนกับการใส่ใจลมหายใจเข้าออก ในตอนทำงานจิตมันก็คิดโน่นคิดนี่แวบโน่นแวบนี่นะ เราก็มองตัวจิต ทำงานไปด้วยมองจิตไปด้วยทำงานไปด้วยมองจิตไปด้วย แล้วก็ นำเอาไปปฏิบัตินะ ดูลมหายใจเข้าออกด้วยดูจิตด้วย มีเวลาก็เดินจงกรม สัก30 นาทีนะแต่ละวันแต่ละวัน ก็จะทำให้ ชีวิตของเรามั่นคงสติสัมปชัญญะ เกิดขึ้นแก่ตัวเราจิตใจมั่นคงชีวิตไม่ตกต่ำชีวิตไม่เพลี่ยงพล้ำในยามประสบ พบกับสิ่งที่มากระทบ เราก็สามารถต่อต้านได้ ทำให้ชีวิตไม่ตกอับนะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ดำเนินชีวิตไปได้ อย่างรอดปลอดภัยแล้วก็ขอให้ ทุกท่านทั้งหลายเนี่ยได้ มีโอกาสนะ เข้าถึงความเป็นจริงในอริยสัจธรรม ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยกันทุกทุกท่าน ทุกท่านเทอญ ไหว้พระพร้อมกัน